สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมชุดมาใหม่นั่นเองครับผมซึ่งชุดนี้เป็นแบบว่าไวรัลมากเลยในตอนนี้ซึ่งก็คือชุดระวังแตกนั่นเองนะผมซึ่ง ชุดนี้ สาวๆคือแบบว่าต้องมีนะหนุ่มๆก็ต้องมีไว้ด้วยนะผมหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืม กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาเลยและก็น้องคนไหนแบบว่าอยากได้เพชรฟรีก็อย่าลืม กดไลค์กันให้ถึง30ไลค์กันด้วยนะครับผมถึง30ไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกนั่นเองนะผม ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะผมสำหรับน้องคนไหนแบบว่าอยากได้เพชรฟรีนั่นเองนะผมไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป โอเคผมครับพอปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยก็คือแบบว่าให้น้องๆยิ่งซื้อยิ่งลดนั่นเองคือง่ายๆมากเลยนะผมกิจกรรมนี้ก็คือจะมีลด 60% 70 แล้วก็ 80 นั่นเองนะผมซึ่งสมมุตินะผมพี่คลิก ชุดระวังแตกนะผมจากปกติราคา 999 ลดเหลือ 399 นั่นเองนะผมซึ่งสมมติถ้าพี่แบบว่าเพิ่มทรงผมมาอีกนี่จาก 1,300 เหลือ 400พี่เพิ่มมาอีกนี่จาก 1,800 เหลือ 300 ก็คือแบบยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนั่นเองนะผมกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆมากเลยครับผม แล้วก็น้องก็แต่แบบว่าเข้ามาปุ๊บพี่ครับของผมมันไม่มีชุดก็สามารถ refresh ฟรีได้นะผมจำกัด 5 ครั้งนั่นเองมาเดี๋ยวพี่จะกด refresh ให้น้องๆดูก่อนแล้วกันนะผม มา จัดไปครับผมเฮ้ยรอบนี้ไม่มีชุดว่ะ อันนี้ ไม่เท่าไหร่นะมาดีไปครับผม รอบนี้ก็ยังไม่มีเฮ้ย รอบนี้มาแล้วนะ มาพี่ก็จะคลิกชุดก่อนแล้วกันชุด แล้วก็กางเกงปะ กางเกงนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังไม่ต้องไปดูหรอกมา แบบซื้อไปแล้วก็ทริคนะผมทริคในการเล่นกิจกรรมนี้คือแบบว่าถ้าน้องๆแบบว่า ตั้งใจคือแบบว่าจะเอาเท่าแต่ชุดแพ็คระวังแตกเนี่ยคือน้องๆกดไอ้พวกนี้นะกดพวกแบบ บัตร หรือว่า ไอเนี้ยกล่อง skin ปืนอีกราคามันจะถูกลงดูดิจาก80 16คือว่ายิ่งซื้อแบบไอ้พวกแบบว่า ไม่แพงอ่ะ มันคือราคามันจะถูกลง ถ้าเหมือนตอนนี้300ใช่ไหมสมมติพี่เอา2ชิ้นนี้ออกปุ๊บพี่ใส่นี้ปุ๊บ เห็นไหมจะขึ้น400ก็แล้วแต่น้องๆนะน้องๆจะซื้อแบบยังไง
เหมือนมึงเหวออะ
หรือว่าน้องคนไหนแบบว่ามีเพชรน้อย ก็ทำตามพี่ได้นะ สำหรับพี่ก็เอาเป็น กางเกงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้โอเคเท่านี้แล้วก็ซื้อมาเลยในราคาแค่304เพชรเท่านั้น จัดไปครับผมเฮ้ยเรามีแล้วปะกางเกงเอ้าไม่เป็นไร <laughs> ซื้อซ้ำซื้ออีกไม่เป็นไรแต่ก็สามารถ refresh ได้นะผมสำหรับน้องคนไหนแบบว่ายังหา ชุดไม่เจอก็ refresh ไป อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะ ปึ๊บ ปึ๊บก็ว่าไปแล้วผมก็ refresh ไปเรื่อยๆพอ refresh ครบ5ครั้งแล้วครั้งต่อไปใช้10เพชรนะผมในการ refresh นั่นเอง ประวัติการซื้อเราสามารถเช็คได้ตรงนี้นะผม นี่ refresh ไปเราซื้ออะไรไปแล้วก็มาดูได้ตรงนี้นั่นเอง โอเคผมมาหลังจากเราไปซื้อมาแล้วพี่ก็ขออนุญาตไปแต่งตัวเลยแล้วกันนะผมมา เอาเป็นนี่ อยู่ตรงไหนวะ ต้องไปเปิดปะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ไง เปิดมาผมมา นี่ หน้าตามันแปลกๆแป๊บนึง เปลี่ยนแว่นตานิดนึง ดีกว่าเดิม หรือว่าน้องคนไหนแบบว่าจะเปลี่ยนกางเกงก็เปลี่ยนได้นะ พี่ก็ไม่ค่อยมีซะด้วยชุดผู้หญิง โอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเพกระวังแตกของผู้หญิงนั่นเองก็ประมาณนี้นะสวยนะ ถามว่ามันแยกชิ้นได้ไหมพี่ว่ามันแยกได้นะ มันแยกได้ น้องก็แบบว่าจะเอาแบบใส่กางเกงตัวอื่นก็ใส่ได้นะ พี่ก็มีเยอะเกิน
กวนตีนขมับแม่ง
โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้น้องคนไหนเข้ามาจัดเข้าไปซื้อมาแล้วซื้อกันในราคากี่เพชรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมสำหรับพี่ก็ในราคาแค่300กว่าๆนะ ได้ชุดนี้โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันสวัสดีครับอย่าลืมเข้าไปจัดกันนะ